แปลงนี้สำหรับปลูกแตงกวา สองพ่อลูกซอยกันเต็มที่เลยค่ะ ตัดดีๆนะ
ข้างบนนะ
นี่ค่ะ ฝึกไว้ค่ะพี่น้อง ฝึกไว้แต่น้อยเนาะ จังสิเป็นใหญ่มา จังสิเฮ็ดงานเป็นเลย
ตัดข้างล่าง อ่ะ ยกไปเลย
ดึงบ่ถืกทางเด้อ
ตอนนี้เราก็กำลังรื้อต้นแตงกวาต้นเก่าออกนะคะ เพื่อที่จะปลูกใหม่ค่ะ
นี่ เอาไว้ โอ้ อะไรเนี่ย โอ้ เจ็บจังอ่ะ
อะไรปะลูก มันคันเนาะ
หัวเจ็บอ่ะ
โดนอะไร
แตงกวา
เอาหัวไปหม่งแตงกวานี่ เออ
มาตี
ลูกใหญ่
เจ็บเหรอ เอา โอ้ โอ้ เจ็บ
อันนี้คุณพ่อก็ กำลังขุด อันนี้ขุดดินกบกับฝุ่นเลยนะคะ วิธีที่คุณพ่อทำก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ดูใกล้ๆเลยค่ะ อันนี้เราหว่านขี้วัวลงไปแล้วนะคะ เราก็สับไข่ ผสมกันไปเลยค่ะ ในลักษณะแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือขี้วัวที่เราใส่ลงไปแล้ว สายยาวนะคะ ดินขุดง่ายอยู่นี่ มันโดนฝนด้วยแหละ ค่ะ อันนี้เป็น อาชีพครอบครัวนะคะช่วยกันในครอบครัวค่ะ ค่ะต่อไปเดี๋ยวเราจะวางระบบน้ำหยดนะคะ
ครับเนี่ย
หลังจากที่เราขึ้นร่องเสร็จนะคะ อันนี้ร่องเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะวางระบบน้ำหยดกันนะคะ ร่องที่3แล้ว พี่ปั้นดึงไปลูก ดึงไปเลย เก่งมากครับ
เอาไปชนเสาชนเสา
ระบบน้ำหยดเรียบร้อยแล้วจ้า เตรียมปลูกกันเลย
จะมาดูการปลูกแตงกวากันนะคะ หยดที่เราวางในร่องนะคะ เราก็วางเหมือนเดิมนะคะ เราจะเอาด้านที่มีรูนะคะ ลงดินนะคะ เวลาที่เราปลูกนะคะ เราก็จะปลูกระยะห่างก็คือเอาตามรูน้ำหยด เอาตามรูน้ำหยดเลยนะคะ ปลูก หลุมละ1 เมตรนะคะ สายน้ำหยดที่เราใช้นะคะ มีขนาด 16 มิลนะคะ
หรือ 20 เซนติเมตรค่ะ
ก็ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
อย่าลืมมาดูสวนเราเยอะๆนะคะ